สวัสดีครับ ผมเด็กชายสวนะ ทิพอุทัย วันนี้ผมจะมาพูดถึงลักษณะภูมิประเทศและลักษณะภูมิอากาศของทวีปออสเตรเลีย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทวีปออสเตรเลียมีภูมิอากาศต่างๆ คือ ตั้งอยู่ในโซนร้อนใต้และอบอุ่นใต้ มีลมประจำพัดผ่าน ลักษณะภูมิประเทศ และมีกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นไหลผ่าน ลักษณะภูมิอากาศของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย แบ่งเขตภูมิอากาศเป็น 6 ประเภท คือ 1. ภูมิอากาศทุ่งหญ้าเขตร้อน 2. ภูมิอากาศทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทราย 3. ภูมิอากาศทะเลทราย 4. ภูมิอากาศเมดิเตอร์เรเนียน 5. ภูมิอากาศอบอุ่นชื้น 6. ภูมิอากาศภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตก และลักษณะภูมิประเทศ ภูมิประเทศของออสเตรเลียแบ่งออกได้เป็น 3 เขตใหญ่ๆ คือ 1. เขตเทือกเขาสูงทางด้านตะวันออก วางขนานตัวกับชายฝั่งทะเลตั้งแต่แหลมยอร์กไปจนถึงช่องแคบบาส 2. เขตที่ราบสูงภาคตะวันตก เป็นเขตที่มีโครงสร้างเก่าแก่ของทวีป ยกขอบสูงทางด้านตะวันตก ลาดเอียงมาทางทิศตะวันออก 3. เขตที่ราบภาคกลาง ประกอบด้วยที่ราบรอบอ่าวคาร์เพนตาเรีย ที่ราบแองเกลอาร์ติเชียน ที่ราบรอบทะเลสาบแอร์ เป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ราบลุ่มแม่น้ำเมอร์เรย์ดาร์ลิง เป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญด้านการชลประทานมากที่สุด มีต้นน้ำจากเทือกเขาเกรทดิไวดิง ที่ราบเขตนี้อุดมสมบูรณ์ และเป็นเขตเกษตรกรรม
ลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมของออสเตรเลีย ประชากรเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ของออสเตรเลีย ชาวพื้นเมืองดั้งเดิมเป็นพวกผิวดำ เรียกว่า อะบอริจีนส์ เป็นพวกที่อพยพมาจากหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือและภาคตะวันตก ปัจจุบันมีชาวผิวขาวซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวอังกฤษอาศัยอยู่จำนวนมาก รัฐบาลได้จัดอยู่ในเขตนอร์เทิร์นเทร์ริทอรี รัฐควีนส์แลนด์ และรัฐออสเตรเลียตะวันตก พวกผิวเหลืองเป็นพวกที่อพยพมาภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ได้แก่ ชาวจีน ญี่ปุ่น พวกผิวขาวส่วนใหญ่เป็นพวกที่อพยพมาจากประเทศอังกฤษ มีการประกอบอาชีพทางด้านเกษตร คือปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ การประมงและอุตสาหกรรม การกระจายของประชากร รัฐบาลออสเตรเลียมีนโยบายสงวนพื้นที่ไว้สำหรับชาวผิวขาว คือนโยบายออสเตรเลียขาวกีดกันผิว โดยจำกัดจำนวนคนผิวสีที่ไม่ใช่ผิวขาวเข้าไปตั้งถิ่นฐานในออสเตรเลียบริเวณที่ประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น ได้แก่ ภาคตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่มีประชากรเบาบาง ได้แก่ ตอนกลางของทวีป ภาคใต้ และภาคตะวันตก และต่อมาศาสนาของชาวออสเตรเลียนับถือศาสนาคริสต์หลายนิกาย เช่น แองกลิกัน โรมันคาทอลิก โปรเตสแตนต์ ภาษาที่ใช้มากสุดคือภาษาอังกฤษ
พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย ใน ค.ศ. 1821 เป็นต้นมา รัฐบาลอังกฤษได้ส่งเสริมให้พวกเสรีชนเดินทางเข้ามาตั้งหลักแหล่งในออสเตรเลีย ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางมีการศึกษา เมื่อเข้ามาตั้งหลักแหล่งมากขึ้น มีการจัดตั้งรัฐต่างๆ ขึ้นเป็นอิสระจากกัน ออสเตรเลียได้รวมตัวกันจัดตั้งประเทศเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อ ค.ศ. 1901 จัดการปกครองในรูปแบบสหพันธ์รัฐ โดยใช้ระบบสองสภา สมาชิกวุฒิสภาเป็นตัวแทนของรัฐ ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ สภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิก 150 คน มาจากการเลือกตั้ง โดยแบ่งเป็นเขตเลือกตั้ง มีผู้แทนเขตละหนึ่งคน วุฒิสภามีสมาชิก 76 คน มาจากแต่ละรัฐ รัฐละ 12 คนจากดินแดน เขตเมืองหลวง และนอร์เทิร์นเทร์ริทอรีละสองคน ทั้งสองสภาจัดการเลือกตั้งทุก 3 ปี สมาชิกวุฒิสภามีวาระ 6 ปี โดยการเลือกตั้งแต่ละครั้งจะเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมด
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจของทวีปออสเตรเลีย โดยทั่วไปดินแดนออสเตรเลียเป็นที่แห้งแล้ง ทั้งยังขาดพืชเกษตรกรรมอีกด้วย แต่ออสเตรเลียก็มีภูมิอากาศและทุ่งกว้างที่เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะแกะ ในกลางทศวรรษที่ 1790 จอห์น แมคอาเธอร์ ได้ริเริ่มนำแกะพันธุ์เมอริโนที่ให้ขนแกะหนานุ่มมาทดลองเลี้ยงจนกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจ โดยในปลายทศวรรษ 1840 ได้เพิ่มจำนวนถึง 1.5 ล้านตัว ก่อให้เกิดการขยายพื้นที่ในการเลี้ยงแกะ และการตั้งชุมชนใหม่ๆ ที่สำคัญ เช่น พอร์ตฟิลลิป ต่อมาคือรัฐวิกตอเรีย และดินแดนที่ลึกเข้าไปในทวีป ขนแกะกลายเป็นสินค้าส่งออกไปยังอังกฤษที่สำคัญ และทำให้อุตสาหกรรมการทอผ้าขนสัตว์ของอังกฤษขยายตัวอย่างต่อเนื่อง